ดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Suzuki Verde นะครับ รถป๊อป ห้าสิบ ซีซี นะครับ คันนี้ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ นี่นะฮะ เป็นรถมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในบ้านเรานะครับ ให้ดูรอบๆกันครับ นี่ยาง ดอกเยอะใช้ได้อีกยาวๆครับผม สีใหม่กริบๆนะครับ ทั้งคันทำใหม่นะครับ นี่ยางหลังนะครับ นี่ นี่เป็นคันสตาร์ทเท้านะครับ นี่นะฮะ อ่า อันนี้หน้าไมล์เข็มไมล์ขึ้นปกติ เข็ม speed ความเร็วความเร็วเกินนะครับ ขึ้นปกตินะครับ แล้วก็เตือนน้ำมัน ทู ที ขึ้นปกติ เกณฑ์น้ำมันขึ้นปกตินะครับ อ่า เรามาฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ อ่า ระบบไฟ ไฟสูงไฟต่ำอันนี้ไฟต่ำนะ ไฟสูง ไฟต่ำ สูง ต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แต่ ไฟเบรกหลัง โอเค ใครสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด สาม แปด นะครับ สามสิบแปด ไบค์นนทบุรีนะครับ ดูรถแถวกองสลากนนทบุรี ขอบคุณครับ